โชคลาภสำหรับชาวราศีกันนะครับประจำวันที่1ธันวาคม2563กันเป็นยังไงบ้างกันมีโชคไหมมีครับโชคของกันมาจากไหนมาจากความฝันมาจากคุณพ่อถ้าคนไม่ค่อยฝันอะไรเลยไม่มีเรื่องให้ฟุ้งซ่านไม่คิดอะไรนึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงคุณพ่อครับนะฮะ บางงวดที่แล้วก็หลายคนก็ได้ทะเบียนรถคุณพ่อไปอันนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่ออยู่อายุคุณพ่อกับปีเกิดคุณพ่อ2อย่างนะฮะปีพศเกิดคุณพ่อกับอายุคุณพ่อจะให้โชคสำหรับชาวราศีกันนะครับการไปดูตามนี้ได้โชคคุณพ่อให้โชคหรือไม่ก็คุณพ่อซื้ออะไรดีจบเลขอะไรใกล้ตัวง่ายมากนะฮะตามนั้นภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ถือว่าการเงินดีมากนะครับช่วงนี้มีงานออกงานสังสรรค์เยอะหน่อยมันต้องเข้าสังคมมันต้องเจอผู้คนมันภาษีสังคมมันเยอะก็ไม่เป็นไรไปใช้เงินใช้ซองเขาอะไรประมาณนี้รวมไปถึงนะครับ เรื่องของครอบครัวนะคนที่บ้านจะเอาโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมาให้ด้วยมีเงินเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเอามาให้ด้วยก็มีเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันดังนั้นภาพรวมของการในเรื่องนี้การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะครับเข้าสังคมปาร์ตี้สังสรรค์งานเยอะเจอผู้คนมากเจอคนมากก็ได้โอกาสมากล้วนเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องของความรักก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ยังคงดีอยู่นะครับมีอะไรก็ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยเรื่องการงานก็คงโดดเด่นการเงินโดดเด่นแล้วดังนั้นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่เพียงแค่ว่าเรื่องของความคิดความฟุ้งซ่านเท่านั้นเองกันต้องลดความคิดมากลงแค่นั้นก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นไพ่พยากรณ์บอกชาวราศีกันในปักนี้เอาไว้ว่านี่ฮะทำอะไรต้องรู้จักป้องกันตัวเองไม่ประมาทนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันแปลว่ามันต้องทำอะไรยังต้อง safe safe อย่าประมาทอย่าทำอะไรที่เสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่าไพ่มีรูปของนะครับพุทธคุณที่คอยเป็นเกราะป้องกันตัวดังนั้นการทำอะไรที่อยู่ในกรอบศีลธรรมและความถูกต้องจะไม่มีใครทำอะไรเราได้ทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญเกี่ยวกับ ให้ไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอาคารสถานที่กำแพงแก้วกำแพงวัดรวมไปถึงสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณจะช่วยปกปักรักษาและได้โชคได้ลาภสำหรับชาวราศีกันในปักนี้ครับ